โหวันนี้นะคะได้ความรู้มากเลยนะคะคุณลุง แล้วทำให้เกิดความภูมิใจขึ้นมาค่ะ <laughs> ความภูมิใจว่า เราเนี่ยสืบสายหรือว่ามีรากมาจาก การผสมผสานของหลากหลายชาติพันธุ์นะคะภาษา นะคะแล้วก็ที่มาอะไรต่างๆนะคะก็คือการอยู่ร่วมกันแบบ ในดินแดนตรงนี้ที่เป็นเมืองท่าของการค้าขายอะไรต่างๆนะคะทำให้ความหลากหลายทางชาติพันธุ์เนี่ย มันที่อยู่ร่วมกันมาแล้วเราเนี่ยก็คือผลจากความหลากหลายตรงนั้นนะคะถ้าถามแล้วมันจะไป เลือกจำกัดชื่อของชาติพันธุ์นะไทยคืออะไรเนี่ยนะคุณก็ไม่ยอมเอางานวิชาการที่ได้ทำการวิจัยไว้เนี่ยนะคะมากมายมาพูดความจริงกันแต่ว่าวิชาการในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จปรเนี่ยค่ะที่พระอาจารย์สอนประวัติศาสตร์เนี่ยไม่รู้ว่าจะสอนอย่างที่คุณลุงได้ไปค้นคว้ามาหรือเปล่าคะคุณลุงทหารเนี่ยที่มาฟังเราอยู่ตอนนี้ค่ะนี่เคยได้ฟังแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะว่า ดินแดนแห่งนี้เนี่ยที่เจริญรุ่งเรืองมา หลักๆเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการที่จะสู้รบก็คือเน้นการค้าขายเน้นการประสานร่วมมือระหว่างชาติพันธุ์อยู่ร่วมกันนะคะแล้วก็คนที่สร้างความนองเลือดให้กับภูมิภาคนี้ก็คือพวกศักดินานะแล้วก็คือพวกครอบครัวของกษัตริย์ที่ช่วงชิงกันก็ส่วนใหญ่ช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีมากก็เลยช่วงชิงแย่งชิงผู้คนมาเพื่อจะมาใช้งานเป็นแบบทาสนั่นแหละนะคะซึ่งก็เป็นครอบครัวกษัตริย์ทั่วทั้งทุกภูมิภาคแล้วก็คือทั่วโลกยุคสมัยที่มีระบอบกษัตริย์จะสืบทอดอำนาจต้องผ่านบัลลังก์เลือดกันทั้งนั้นนะคะแล้วก็จะอยู่ในอำนาจได้ก็ต้องฆ่าผู้คนมากมายนะคะซึ่งมันก็ผ่านยุคสมัยนั้นไปหมดแล้วยกเว้นว่าเรามาเกาะกับคำว่าความเป็นไทย แล้วก็ครอบงำกันเอาไว้แล้วก็พยายามให้คนไทยเนี่ยอยู่กับไอ้ระบอบโบราณที่มันจะสืบทอดอำนาจได้ด้วยกันต้องนองเลือดอย่างเดียวนะฮะคือพี่ฆ่าน้องน้องฆ่าพี่ลูกฆ่าพ่ออย่างเงี้ย นะแต่ว่าในระบอบที่เป็นระบอบประชาธิปไตยแล้วประมุขมาจากการเลือกตั้งที่เรียกว่าเป็นประธานาธิบดีเนี่ย มันก็จะผ่านการเลือกตั้งเป็นมติของประชาชนมันจะขึ้นสู่อำนาจด้วยมติของประชาชนที่ต้องเคารพกฎกติกากันแล้วก็ ในที่สุดก็เวียนกันไปนะไม่ใช่เกาะอยู่กันไปตลอดแบบนั้นนะคะก็ถึงจะเป็นประธานาธิบดีก็ต้องอยู่ในวาระแล้วก็ต้องเปลี่ยนนี่มันคือระบบที่มันเลยระบบโบราณไปแล้วนะฮะแล้วเราก็น่าจะภูมิในรากทางวัฒนธรรมที่เรามองเห็นประชาชนใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าไปภูมิใจลมๆแล้งๆแบบผิดจากความเป็นจริงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นะคะที่คุณไม่ยอมรับ จริงๆในดินแดนตรงนี้เนี่ยในเฉพาะในส่วนที่เป็นประเทศไทยเนี่ย แต่เดิมเนี่ยมีชาติพันธุ์เนี่ยมากกว่าร้อยชาติพันธุ์นะคะพี่น้องอันนี้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็สูญหายไปเยอะนะคะแล้วก็เหลือเพียงแค่การอนุรักษ์ทางภาษาวัฒนธรรมเดิมเอาไว้ได้เนี่ยอาจจะนับได้ว่า หกสิบถึงแปดสิบ กลุ่มเท่านั้นเองนะคะแต่ก็ยังยังจัดไว้เยอะและบางคนนี่ก็ไม่รู้นะคะนึกว่ามันก็มีแต่คนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่นะคะก็อยู่กันมาเรียกได้ว่าเป็นร้อยๆชาติพันธุ์นะคะที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้นะคะ อยากให้เรามองมุมของประวัติศาสตร์แบบนี้ให้กว้างขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็ความภูมิใจที่เราจะมีกันก็ต้องมีความภูมิใจจากการ มีจิตใจที่เป็นเมตตาแบ่งปันกับเพื่อนมนุษย์นะคะนั่นก็คือความน่าจะภาคภูมิใจมากกว่าที่จะไปคิดว่า เป็นไทยที่อุปโลกขึ้นมาแล้วไม่อยู่บนฐานของความเป็นจริงแล้วก็บอกว่ามันต้องอยู่เหนือชาติอื่นด้วยเนี่ยนะอันเนี้ยที่เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ก้าวหน้าเลยนะคะที่คิดแบบนี้นะคะแล้วทุกครั้งที่มาชูความเป็นไทยใช่ไหมคะคุณก็เป็นการพยายามจะเหยียบย่ำเพื่อนบ้านอยู่ตลอดเวลานะคะขณะนี้เนี่ยจนสื่อมวลชนนักวิเคราะห์ในประเทศพม่าเนี่ยตอนนี้เขาต้องหันมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์ ประชาธิปไตยในประเทศไทยแล้วเพราะว่าเขาสามารถจะมีเสรีภาพกันแล้วเขาก็เลยมองเพื่อนบ้านว่ามันจะเป็นยังไงมีผลยังไงต่อเศรษฐกิจของเขานะคะตอนนี้มันกำลังกลับตาลปัตรไปหมดแล้วนะคะแต่เราก็ยังถูกเอาโซ่ตรวนมันเป็นตรวนพระราชทานนะคะของกษัตริย์ของระบอบกษัตริย์ที่จะต้องผูกล่ามโซ่ประชาชนเอาไว้กับความเป็นไทยที่ถูกสร้างคำนิยามขึ้นมาโดยครอบครัวของกษัตริย์และ ระบบของอำมาตย์เท่านั้นไม่ให้เราเนี่ยมีเสรีภาพที่จะคิดที่จะเชื่อมโยงรากของครอบครัวเราเองเนี่ยกับประวัติศาสตร์ของครอบครัวเราเองจริงๆเลยมันเป็นยังไงจริงๆเรามาจากไหนเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์นะฮะตอนนี้ <laughs> เราจะต้องผูกโยงอยู่กับครอบครัวของไทยกษัตริย์ไทยในนะที่ว่านั้นเท่านั้นเองนะคะคุณลุงค่ะ
ไอ้ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าระบอบของไทยเนี่ยระบอบเผด็จการภูมิพลคสชควายสมชื่อเนี่ยนะ เขา ไม่มีอะไรจะอ้างครับปัจจุบันอนาคตมันไม่มีแล้วอะอนาคตลูกหลานไม่ต้องพูดเขามันแย่ พม่าสมัยเต็งเส่งอะสมัยตานช่วยหรือเกาหลีเหนือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไปทางนั้นไม่มีใครเข้าไปทางนั้นหรอก แล้วทั้งภูมิภาคนี้มันจะแย่ลงสารวันเตี้ยลงนะพระไทยเป็นตัวถ่วงครับ เขาตาสว่างก็เห็นกันไปหมดแล้ว มาพูดถึงปัจจุบันไม่ได้เลยนะมันเละ อนาคตนี่ไม่ต้องมองครับ มองไม่ออกเลยมันมืด เขาเลยต้องอ้างอดีตซึ่งมันไม่มีอยู่จริงมันโกหกตอแหล อาจารย์เคยได้ยินเวลาเรียนหนังสือนะ
ค่ะ
ไทยต้องเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตถามว่าไทยของคุณคือใคร
อืม
ไทยของคุณก็คือกษัตริย์คือพวกศักดินาใช่ไหมครับ ที่มันเกณฑ์แรงงานคนไม่ได้ที่มันบังคับคนไม่ได้เอาคนไปขี้ข้าไม่ได้ แต่ประชาชนส่วนใหญ่เขาอยากจะอยู่กับครับอยากจะอยู่กับพวกฝรั่งนะ คนไทยคนไหนอยากจะไปอยู่แบบจารีตจารีตนครบาล ถูกบังคับเกณฑ์แรงงานแล้วก็เวลามีเรื่องถูกทรมาน
ค่ะ
สารพัดเถื่อนวิธีเนี่ยคุณจะเอาเหรอ ผมถามอาจารย์ถามคนผู้ฟังทุกคนนะนะ สมมุติตอนนี้คุณกลับไปเกิดสมัยรอสี่รอห้านะ คุณอยากจะไปขึ้นศาลฝรั่งหรืออยากขึ้นศาลไทยผมถาม ใช่ไหม ไทยไม่ได้เสียนะครับคนไทยได้ฝรั่งมายึดประเทศคนไทยได้นะไม่ได้เสียนะ เสียเอกราชเอกราชอะไรครับ สมัยรอสี่รอห้าคนไทยยังเป็นทาสเหมือนเดิมเป็นไทยเหมือนเดิมนะ เอกราชอะไร เอกราชคือเอกราชของเจ้าครับ ใช่ไหม เขาทำทุกอย่างเขารักษาบัลลังก์เขาประชาชนไม่ได้อะไรเลยนะ ฝรั่งมานี่ประชาชนดีขึ้นนะครับ ไม่ได้แย่ลงนะการศาลก็ดีขึ้น ผมว่าถ้าเราให้มันยึดประเทศไปเลยเราไม่ต้องมีศาลรัฐธรรมนูญเฮงซวยขนาดนี้จริงไหมครับ ไม่ต้องมีศาลเฮงซวยที่มันเป็นเผด็จการรับรองรัฐประหารเนี่ย ถ้าประเทศไทยโดนยึดไปนะป่านนี้เราไม่มีศาลที่รับรองการยึดอำนาจไม่มีกษัตริย์เฮงซวยที่คอยปล้นอำนาจประชาชนเนี่ยอยากให้ตั้งคำถามครับหาเหตุผล ว่าที่คุณเรียนประวัติศาสตร์ที่มันมีสาระมีประโยชน์มีหลักการเพื่อใครครับ ประเทศไทยจริงๆอะนะ ดินแดนตรงนี้ มันมีมาเป็นหมื่นเป็นแสนปีแล้วมนุษย์ถ้ำอะ ตั้งแต่มนุษย์ยุคหินมนุษย์ถ้ำ เอาใกล้กว่านั้นก็ได้บ้านเชียงเป็นสามสี่พันปีแล้วครับ เอาใกล้กว่านั้นอีกท้าวกูเวนน่ะนะ สองพันปีแล้วมันมีมาก่อนสุโขทัยมันมีพระทวารวดีพระถังซัมจั๋งนู่น ก่อนหน้านั้นก็มีครับ แต่คนพวกนั้นมันไม่ได้อยู่แล้วนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ มันมาอ้างความเป็นไทยก็สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้านี่เอง แต่ก่อนยังเรียกมณฑลลาวมณฑลมลายูมณฑลเขมรเรียกกันอยู่เลย เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ต้องถามว่าความเป็นไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อุปโลกกันขึ้นมาเพราะอะไรครับ ความเป็นไทยของศักดินานะ เขาอ้างเป็นเอกราชเป็นหนึ่งเดียวเพื่ออะไร เพื่อการปกครองเพื่อการกดขี่ขูดรีดเอาเปรียบมากขึ้นมากขึ้นสมัยการที่ห้า เขาเรียกว่าการปฏิรูปจากตีสยาม มันหนักกว่าเดิมนะครับมาถึงเกิดกบฏ กบฏเงี้ยวเมืองแพร่กบฏพีบุญกบฏทั้งใต้กบฏสารพัด เพราะมันเอาเปรียบมากขึ้นมันเอาเปรียบมากกว่าเดิม แต่เดิมที่มีการปกครองคล้ายๆระบอบประเทศราช ระบอบสหพันธรัฐเมื่อก่อนนี่มีหัวเมือง ปกครองกันเองอ่ะแค่ส่งสวยส่งบรรณาการ แล้วมันมารวมศูนย์แล้วมันก็อุปโลกวาทกรรมว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ภูมิใจในเอกราชความเป็นไทย ความเป็นไทยคืออะไรครับความเป็นไทยก็คือความเป็นขี้ข้า รับใช้พระบาททุกชาติไปจะทำผิดทำถูกกูรักในหลวง แต่ทำผิดทำถูกกูขอเป็นข้าพระบาททุกชาติไปแต่ทำผิดทำถูกถ้าไม่รักพ่อกูออกจากประเทศนี้ประเทศนี้เป็นของพ่อกู เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะนะ ก็คือการสร้างประวัติศาสตร์ให้ดูถูกประเทศเพื่อนบ้าน ภูมิใจเอกราชแถวนี้มีประเทศไทยประเทศเดียวที่เป็นเอกราช แต่เป็นแค่ขี้ฝุ่นครับเอกราชที่เป็นทาส คุณเป็นเมืองขึ้นประเทศอื่นเนี่ย คุณจึงมีระบบกฎหมายทันสมัย คุณไม่ต้องมีกษัตริย์เฮงซวยที่มาให้ทหารยึดอำนาจ เพราะฉะนั้น มันเป็นประวัติศาสตร์ที่สอนให้เทิดทูนสถาบันซึ่งมองคนไม่ใช่คนเนี่ย สถาบันที่ไม่เคารพความเป็นมนุษย์ของคน ประวัติศาสตร์มันจะต้องทำให้คนเราเข้าใจกันมากขึ้นครับเห็นใจในความเป็นมนุษย์ คุณจะต้องรู้ว่าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนในพื้นแผ่นดินไทยนี่นะครับ มีทั้งคนลาวคนเขมรสารพัดมันอยู่ที่เนี่ย มันโดนกวาดไปกวาดมาเนี่ย เอาเข้าจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยนะคนเขมรคนลาวคนไทยมันเป็นพี่เป็นน้องกันน่ะ มันย้ายกันไปย้ายกันมาครับ โดนกวาดไปกวาดมาดูจริงๆแล้วนะ ผมว่าคนไทยที่แทบจะไม่มีไม่รู้คนไทยคืออะไร ใช่ไหม มันมีแต่คนจีนคนลาวคนมอญคนไทยอยู่ตรงไหนคุณลองถามตัวคุณนะสืบไปสืบมารัชกาลที่หนึ่งนะพ่อมันเป็นมอญเนี่ยแม่มันเป็นลูกเจ้าสัวจีนน่ะ รัชกาลที่หนึ่งเองยังไม่มีความเป็นไทยแล้วแล้วแล้วจะมีใครเหลือใช่ไหม มันไม่มีอ่ะรัชกาลที่หนึ่งเองยังไม่ใช่คนไทยเลย จะเอาอะไร สืบไปสืบมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่าไปพูดครับว่าเราคุณเป็นคนไทย มันไม่มีหรอก คุณจะเป็นคนลาวคนเขมรคนเวียดนามคนอะไรนะมันก็คือคนครับ คนเรามีดีทั้งทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่ที่การกระทำ คุณว่ารัชกาลที่เก้าเป็นคนไทยหรือเปล่า รัชกาลที่เก้าไม่ใช่คนนะครับ รัชกาลที่เก้าเนี่ยนะมันยึดอำนาจมันใจแคบ ไปแค่อสูรกายตามหลักศาสนาพุทธเป็นคนไม่ได้ มนุษย์คือคนที่มีใจสูงคนที่เคารพมนุษย์ด้วยกัน คนที่อยากเห็นเพื่อนมนุษย์ได้ดีได้ดีอ่ะ คนที่เคารพในเพื่อนมนุษย์ ให้โอกาสให้ประชาชนมีทางเลือกมีทางออก มีการพัฒนาศักยภาพไอ้นี่มันเป็นลิดรอนอนาคตทำให้ปัจจุบันชิบหายอนาคตนี่มืดมนครับ ผมถามคุณคุณจะเป็นเสื้อแดงหรือเป็นสลิ่มแล้วแต่คุณจะเป็นคปปสแล้วแต่นะ ผมถามคุณว่าคุณมองอนาคตประเทศนี้ยังไงผมถามคุณ คุณมองยังไงครับ คุณไม่ต้องรักใครหรอกคุณรักตัวคุณเอง คุณรักสามีรักภรรยารักลูกรักหลานรักพ่อรักแม่ของคุณเนี่ยพี่น้องคุณเนี่ยรักให้ดี ผมถามว่าจะมีอนาคตยังไง คุณจะเป็นคนไทยไม่เป็นคนไทยผมไม่ได้สนใจผมสนใจว่าคุณเป็นมนุษย์คุณต้องอยู่ ประเทศนี้แต่เดิมมันจะเป็นยังไงช่างมันครับ เมื่อห้าหกหมื่นปีก่อนมันมีมนุษย์พันปักกิ่งอยู่ที่นี่มนุษย์ยุคหินเนี่ย เขาสำรวจมาแล้วมีครับ สองพันปีก่อนก็มีกรุงทราราวดีอยู่ที่นี่ พระถังซัมจั๋งเดินผ่านทางนี้ แล้วเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้ามันก็ยังไม่มีเมืองไทยมันมีบนทนนู้นบนทนนี้ สมัยรัชกาลพระเจ้าตากสมัยรัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามจะไปกวาดเข้ามากวาดไปกวาดมาเผาก็ที่หายวายวอด ไปอพยพผู้คนเข้ามาฉกรอบคิดดูมันจะเหลือเหรอ เวียงจันทร์ที่เป็นเมืองร้างไปเลยนะครับเชียงใหม่ก็โดนพม่ากวาดเป็นเมืองร้าง เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ มันอยู่ที่ปัจจุบันครับ อย่าเอาอดีตมาหลอกคน อดีตมันต้องทำให้คนเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นในภูมิภาคนี้ เข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วให้รู้ว่า สมัยหลายร้อยปีก่อนนะ เราก็โดนกวาดไปคนนั้นก็โดนกวาดมาคนจีนก็เข้ามา ผสมปนเปครับ อดีตมันต้องรับใช้ปัจจุบัน ปัจจุบันมันต้องเป็นไปเพื่ออนาคตที่ดีใช่ไหมครับอาจารย์ไม่ใช่เอาอดีตมาข่มปัจจุบัน มาทำลายอนาคตเนี่ย แล้วคุณจะเรียนประวัติศาสตร์ไปทำไม เรียนประวัติศาสตร์เพื่อให้เย่อหยิ่งเพื่อให้ดูถูกเพื่อนบ้านเหรอ เพื่อให้ภูมิใจในความเป็นขี้ข้าเหรอ ใช่ไหม อดีตมันต้องทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากขึ้น ถ้าไม่มีอนาคตที่ดีขึ้นครับ อันนี้คือประวัติศาสตร์ที่มันถูกต้องเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถาม มันมีเหตุผลมีสาระประโยชน์มันเป็นไปเพื่อใครครับ คุณศึกษาประวัติศาสตร์ ให้ภูมิใจในตัวกษัตริย์เหรอแล้วประชาชนอยู่ตรงไหนครับ กษัตริย์ต่อกษัตริย์มันรบกันได้ผมถามอาจารย์มันกล้าไปรบกันไหมไอ้พระเจ้าว่าเอาพระนเรศวรมันกล้าไปรบกันเองไหมไม่กล้า อยู่นู่นแต่อยู่ในสุด ใช่ไหม บางทีไปจ้างฝรั่งเอาปืนไปยิงอะนะยิงฝั่งตรงข้ามเสร็จแล้วบอกว่าตัวเองแม่นไปยิงโอลิมปิก มันมีที่ไหนมันไม่มีครับ อย่าไปภูมิใจคุณเป็นคนจีนคุณเป็นคนมอญคุณเป็นคนอะไรก็ไม่รู้นะแล้วคุณไปภูมิใจพระนเรศวร แปลกไหมล่ะแล้วมันได้อะไรไปดูถูกพม่าเพื่อนบ้านพม่าเขาเลือกตั้งแล้วนะเรายังไม่ได้เลือกตั้งเลยเขาไปดูถูกว่าทำไม เอาปัจจุบันมาพูดไปในโลกพม่าแนวโน้มเขาดีของเราได้แนวโน้มแย่ครับ คุณจะมีพระนเรศวรพ่อขุนรามคำแหงพระเจ้าตากก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะปัจจุบันคุณมีกษัตริย์ภูมิพลซึ่งมันทำลายประเทศนี้ คุณมีคอสช ไม่ภูมิใจอะไร ถ้าคุณภูมิใจพระนเรศวรภูมิใจพระเจ้าตากนะคุณต้องล้มกษัตริย์เฮงซวยองค์ไปครับ กู้เอกราชให้ประเทศนี้ให้ประชาชนมันมีสิทธิเสรีภาพ คุณไปภูมิใจแล้วเอาไอ้เรื่องภูมิใจมากดขี่ประชาชนเนี่ย ทำให้ประเทศชาติมันแย่ลงเอาอดีตมากดทับปัจจุบันเพื่อทำลายอนาคต เพราะฉะนั้นบรรดาท่านทั้งหลายที่บอกว่ากษัตริย์มีพระคุณอย่างงู้นอย่างนี้ปีชากล้าหาญ เป็นเอกราชไม่เสียดินแดน ผมถามคุณแล้วมันได้ประโยชน์อะไร อดีตจะเป็นยังไงมันไม่สำคัญเท่าปัจจุบันและอนาคต อย่าเอามาอ้าง พูดถึงปัจจุบันดีกว่าครับว่าคุณทำอะไร แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้น ไอ้ที่ต้องพูดก็เพราะว่าอย่างที่ย้ำนะครับว่า กษัตริย์ไทยราชวงศ์ไทยมันไม่มีอะไรจะอวดอ้างมันเอาอดีตซึ่งเป็นเรื่องโกหกมาอวดอ้าง ก็อย่าไปหลงในเรื่องนั้นนะครับนะ อย่าไปหลงอย่าไปติดครับต้องถามว่ามันจริงหรือเปล่า ผมเกิดไม่ทันหรอกครับว่ามันจริงไม่จริงอะนะ แต่จากหนังสือที่เราเอามาอ้างเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยกย่องใครเลยนะครับพูดกันตามเนื้อผ้า แล้วตัวแสดงที่เป็นหลักก็คือประชาชนครับ ประชาชนคือตัวแสดงที่เป็นหลัก ประวัติศาสตร์มันสอนให้เคารพประชาชน ไม่ใช่ไปเคารพใครก็ไม่รู้ ซึ่งเป็นเรื่องโกหกกับบางเรื่องนะ แต่งกันซะเลิศเลอ จะพูดให้ฟังว่าอย่าไปอ้าง ถ้าคุณอ้างนะเขมรเขามาสร้างปราสาท ปราสาทเมืองสิงห์อ่ะ
ฮะ
ใช่ไหม คุณอ้างนี่มันหมดเลยนะถ้าคุณอ้างไปอีกเนี่ยมันมันอ้างไปอ้างมาครับ
ค่ะ
แล้วคุณอ้างความป่าเถื่อนพม่าเผานะคุณไปเผาเมืองละแวกเผาเป็นจุนเลยนะคุณเผาเวียงจันทร์นี่ไม่เหลือเลยครับ
อืม
คุณไปกวาดต้อนผู้คนมาหกรอบนะ มันทำกันไปทำกันมาแล้วมันก็คือจบแล้วไปแล้วนะครับ แต่หมายถึงว่าให้เข้าใจว่าผู้คนมันมีการถ่ายเท คนทางลาวนี่ถูกกวาดต้อนมาอยู่ที่ที่ราบสูงโคราชนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้านุ่งเขาถึงมาตีคืนเพราะคุณไปกวาดคนของเขามา ฮะมันไม่ว่ากันแต่ว่าตอนนี้โอเคมันจบจบก็คือว่าพูดถึงว่าเราเข้าใจกันดีนะเออที่แล้วแล้วกันไปเราก็มาสร้างปัจจุบันให้มันดี เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์หวานเกริ่นนะครับว่า ไอ้ระบบการศึกษาเนี่ย เขาคุมมาตลอดครับ
ค่ะ
เขาพยายามสร้างว่าคนไทยเนี่ยนะ มาจากเทือกเขาอันไตอพยพกันมาแบ่งแยกสาขาสร้างความยิ่งใหญ่ไปนู่นไปนี่นะ แล้วก็กษัตริย์มีบุญคุณเหนื่อยยากเพื่อราษฎรนะ กษัตริย์พระเสโทเนี่ยพระราชกุศลอะไรก็ว่ากันไปเครื่องลงเครื่องราช คือทำทุกอย่างเนี่ยนะ เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ โดยที่ปฏิเสธความเป็นจริงนะครับว่า ทุกอย่างมันมาจากประชาชนนะใครจะรบเนี่ยอยุธยาแตกเพราะอะไร แต่เพราะประชาชนไม่ยอมไปรบรบแล้วมันตายอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่ได้คือพวกคุณเนี่ยรบแต่ละครั้งประชาชนไม่ได้อะไรนะมีแต่ไปตาย แล้วคุณเป็นขุนนางขุนนางถึงเวลาเขายึดทรัพย์คุณนะ ใช่ไหมเอาลูกเมียไปแจกให้คนอื่นนะครับเออ จนขุนนางก็ต้องสะสมเพชรเอาไว้หนีอ่ะ
อืม
กษัตริย์นี่มันไว้ใจไม่ได้เลยนะครับประชาชนไม่ได้อะไรขุนนางถึงเวลาเนี่ยมันก็หาเรื่อง เอาไปประหารที่สาธารณะประจานวงตระกูล ยึดทรัพย์สมบัติทั้งหมดเอาลูกเมียไปแจกจ่ายให้ชาวบ้าน เพราะฉะนั้น เขาก็พยายามพูดกลับครับเอาดำเป็นขาวขาวเป็นดำ ทำเป็นว่ากษัตริย์นี่มีบุญคุณอย่างนั้นงี้เพราะนั้นเขาก็ยึดทางด้านการศึกษา แม้แต่พระแม้แต่เจ้าต้องสนับสนุนกษัตริย์นะครับ ถ้าคุณไม่รับใช้กษัตริย์เนี่ยคุณดื้อดึงแข่งบารมีกับเขาแบบพวกธรรมกายแบบสมเด็จช่วงแบบวัดปากน้ำเนี่ยนะ หรือแม้แต่ยันตะพวกเนนคงเนนคำเนี่ยเขาไม่เอาไว้ครับถ้าคุณไปแข่งกับเขา ดังนั้นนี่นะเราต้องตั้งคำถามว่ามันจริงไหม คุณไม่ต้องเอาอดีตหรอกเอาปัจจุบันที่เห็นเห็นแล้วกันเอารัชกาลที่เก้าที่กำลังนอนไม่รู้ตายแล้วยังที่ชั้นสิบหก คุณเอาปัจจุบันนี่ว่าคุณทำอะไร คุณรับรองการยึดอำนาจใช่ไหม คุณให้ศาลว่าคุณน่ะยุบพรรคการเมืองใช่ไหม คุณแพ้แล้วไม่รู้จักแพ้ใช่ไหม คุณกำลังเขียนกฎเกณฑ์กติกาทำให้ประเทศชาติตกต่ำใช่ไหม ทำให้อำนาจไม่ได้มาจากประชาชนใช่ไหม คุณผูกขาดอำนาจไว้เฉพาะในหมู่พวกคุณใช่ไหม ประชาชนทั้งประเทศขึ้นกับศาลรัฐธรรมนูญไม่กี่คนใช่ไหม ทหารยึดอำนาจเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงไม่ต้องเอาอดีตแล้วครับเอาปัจจุบันเนี่ย และดีคุณจะชั่วช้าจะดีไงแล้วมันไปครับ เอาปัจจุบันเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าหลีกเลี่ยงปัจจุบันครับเอาอดีตซึ่งมันเป็นเรื่องโกหกมาพูดนะ ถ้าอดีตคุณเป็นคนดีนะมันไปไกลกว่านี้แล้วจริงไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
อดีตถ้ากษัตริย์เป็นคนดีนะไม่ต้องดีอยู่เฉยๆอย่าทำชั่วขนาดนี้ ไปถึงไหนแล้วครับคนไทยมันเก่ง เก่งไม่เก่งตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์แล้วนะครับอาจารย์
ค่ะ
คิงพาวเวอร์ซื้อมาปีแรก
แต่คุณลุง
เก่งไหมล่ะครับ
ค่ะคุณลุงคะต่อให้เก่งยังไงหรือว่าดียังไงเนี่ยนะคะก็จะดีได้คนเดียวเท่านั้นแหละค่ะพอลูกหลานของกษัตริย์เนี่ยนะคะที่คุณลุงพูดมาเนี่ยพระนารายณ์เนี่ยนะคะเก่งดียังไงก็ตามเนี่ย
เออ
มันก็ไม่รอดนะคะพอตัวเองตายก็ตามหรือว่าถูกสังหารถูกอะไรก็ตามหมดอำนาจลงเนี่ย ก็เปลี่ยนมืออำนาจปุ๊บมันก็เป็นใครไม่รู้ที่คุณฆ่าเขาขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณก็ยิ่งต้องโหดเหี้ยมอำมหิตแล้วมันก็มีแต่นำไปสู่สังคมที่มันเต็มไปด้วยความโหดร้ายนะคะ นี่มันคือระบบไงระบบของกษัตริย์ที่มันถึงได้เลิกมนุษยชาติถึงไม่เอาต่อไปนะคะคุณลุงต่อให้มีกษัตริย์เก่งๆขึ้นมาคนหนึ่งอ่ะในชั่วเป็นร้อยปีมีคนหนึ่งเงี้ยสองร้อยปีห้าร้อยปีมีคนหนึ่งแล้วยังไงอ่ะพอคนต่อไปมันก็เลวแล้วมันก็ชั่วแล้วมันก็โง่อย่างเงี้ยค่ะคุณลุง
ใช่
<laughs> เราถึงไม่เอาแล้วระบบแบบนี้ใช่ไหมคะมันต้องเวียนกันเนี่ยค่ะง่ายๆแค่นี้แหละ
ที่ ที่ เอ่อ ที่ ที่อาจารย์หวานพูดนี่นะมีส่วนอย่างมาก ผมยกตัวอย่างเลสเตอร์ซิตี้คิงพาวเวอร์ผมหมายถึงว่า คนไทย เก่งๆก็มีเยอะ
ค่ะ
แต่มันเก่งไม่ได้ครับ เพราะเก่งเกินไปจะเป็นภัยเพราะกษัตริย์ท่านไม่ชอบคนเก่ง กษัตริย์ท่านชอบคนแบบอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขอโทษคนที่ชอบคุณอภิสิทธิ์นะ คนที่เสื่องเสื่องครับไม่ได้คิดทำอะไรเลย นะทำแล้ว อยู่อยู่แล้วก็เหมือนไม่ได้อยู่ เป็นนายกก็เหมือนไม่ได้เป็นเนี่ยนะอันนี้กษัตริย์ชอบ อย่าไปแข่งกับเขา คือมันเป็นระบอบ กษัตริย์ที่ดีหน่อยอยู่ไม่ได้ครับรัชกาลที่แปดพระเจ้าตากหรือพระนารายณ์ก็อยู่ไม่ได้อาจารย์พูดถูกครับ เพราะมันมีระบอบขุนนางระบอบทหารระบอบอำมาตย์ซึ่งมันเป็นระบอบที่หากินกับความเหลื่อมล้ำในสังคม มันต้องการทำให้ประชาชนอ่อนแอ ระบอบอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยทหารแบบประยุทธ์แบบประวิตรมันขึ้นไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นทหารเฮงซวยและทหารมันจะใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้เพราะไม่ได้รบกับใครนะครับ และองคมนตรีสารพัดเนี่ยมันไม่มีหน้าที่อะไรเลย มันไม่มีที่จะบรรจุเพราะมันไม่ได้ทำประโยชน์ เพราะฉะนั้นมันเรียกกันไปเรียกกันมาครับ ทหารเฮงซวยก็ต้องเรียกกษัตริย์เฮงซวย อำมาตย์เฮงซวยเรียกกันไปเรียกกันมาศาลเฮงซวยมันก็เรียกกันไปเพราะมันเป็นกลุ่มเดียวกัน มันต้องอุ้มกันไปอุ้มกันมาครับ แต่เมื่อถึงเวลาใดเวลาหนึ่งที่มันอาศัยกันไม่ได้ ถ้าคอสอชอมันเน่ามากๆกษัตริย์ก็จะหาเรื่องหักหลังทหาร เพื่อสร้างตัวเองเป็นฮีโร่แบบสมัยพฤษภาธมิฬสมัยสิบสี่ตุลาใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสมีจังหวะนะฮะต้องล้างมาให้หมดนะครับ อย่าไปลบแต่เพียงทหารแล้วให้กษัตริย์อยู่นะครับ ทำลายมันให้หมด เพราะมันอุ้มไปอุ้มกันมา ทหารยึดอำนาจได้เพราะกษัตริย์รับรองกษัตริย์มีอำนาจเพราะให้ทหารยึดอำนาจ แล้วก็มีศาลมาช่วยเพราะฉะนั้นทั้งทหารทั้งศาลทั้งกษัตริย์ มันมาด้วยกันมันเป็นทีมเดียวกันนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่ามันคนละทีมมันทีมเดียวกันนะ มันมาด้วยกันไปด้วยกันทำลายตัวใดตัวไม่ได้ครับต้องทั้งหมด ทั้งหมดครับคุณจะใช้วิธี ผูกเชื่อมยังไงก็แล้วแต่คุณนะนะ แต่อย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งมันยังเหลือ แล้วมันเอามาเป็นข้ออ้างมากลายเป็นฮีโร่กลายเป็นวีรบุรุษแบบเหตุการณ์พฤษภาธมิฬน่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงสนามหลวงมากๆเลยนะคะ คุณลุงคะวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ